วันนี้ครับเราเตรียมตัวที่จะปลูกแล้วครับ ก็เดินสายน้ำหยดนะครับเจ๊คิดอยู่ว่าจะทำยังไงครับ วิธีการดึงสายน้ำหยดนะครับ ก็ไม่ยากครับ ใช้เทคนิคเฉพาะด้านครับอ้าว สตาร์ทเริ่มโอเคครับ อ่ะไปเลยครับ แปลงของเรายาวประมาณห้าสิบเมตรครับโอ้วิ่ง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 กำลังกายหน่อยนี่นะครับ สนามฟิตเนสเราครับ นี่ <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ก็ด้ามจอบครับ นี่ครับดึงไปถึงแล้วครับ ถึงแล้วเราก็ ให้ดูเสมอแปลงครับแล้วก็ทำการตัดครับ ใช้กรรไกรตัด ตัดแล้วก็ดึงครับ หงายท่อขึ้นนะ โอเค ตึงตรงๆก่อน นี่ครับ แล้วก็วางครับ แล้วเอาดินกบไว้ก่อนครับ กันลมพัดปลิวครับ หาอะไรมากบไว้ก่อนครับ ห่างๆไว้ ครับ วางสายน้ำหยดแล้วเราก็ จะทำการ ปลูกครับผม ดินเราก็ ตอนนี้เตรียมดินแล้วนะครับ ใส่ถ่านชาโคใส่ ขี้หมูนะครับ ลองพื้นหลุมนะครับเดี๋ยวเรา วางสายน้ำหยดแป๊บนึงเราก็จะปลูกแล้วครับ โอเคครับนี่ครับ สุดยอดมากครับนี่ แจ๋วมากครับ สู้สู้